ไทยและหมู่บ้าน
ขึ้นดูชมมุมบ้านได้ถอดรองเท้า
รองเท้าขึ้นได้
ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาขนาดแท้นะ มีลูกชิ้นเนื้อสดตับ น่าทานมาก ถุงเท่าไหร่ไหมคะ ยี่สิบบาท กำลังปรุงให้เผ็ดๆหน่อยนะ อ่าก๋วยเตี๋ยวเรือมีชื่อเสียงของอยุธยาเนี่ยแม่ค้า น่าทานมาก นี่น้ำซุป สามารถจะซื้อใส่ถุงไปได้นะฮะ มีก๋วยเตี๋ยวมีผัก มีถุงเลือด ถัดหลังแม่ค้าไปก็มีเรือนไทยนะฮะนี่แฟนแม่ค้านะฮะ <laughs> เป็นไงจันอ่ะว่าไง เบิ้ลสองก็เหรอโทษนะ โทษเพิ่งหนึ่งนะฮะเดี๋ยวยังอายอยู่นะเห็นกล้องมา ส่วน ส่วนเถ้าแก่บุญธรรมสั่งสามรวดนะเนี่ยครับนี่ลูกลูกศิษย์ประจำฮะ ไม่ยอมไม่ยอมไปไหนไกล ส่วน คุณบุญส่งมีรอดนะฮะมคทายกวัดกลางเริ่มแล้วฮะบอกว่าเลยเพนไปเยอะแล้ว บุญส่ง นะฮะ ปริญญาโทเชียงใหม่ฮะวันนี้ไม่เรียนนะกำลังทานบำรุง หลายคนกำลังโพสท่านะฮะในบรรยากาศที่ร่มรื่น ภายในหนึ่งปีก็จัดให้เจ้าหน้าที่นักวิชาการของสำนักวิชาการมา ชื่นชมกับศิลปวัฒนธรรมนะครับ พิพิธภัณฑ์ และสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เพื่อให้เป็นขวัญกำลังใจจะได้มีพละกำลังประกอบอาชีพน้อยใหญ่ ตามนโยบายของมหาวิทยาลัยต่อไป ในการมาครั้งนี้ สำนักวิชาการจะสนับสนุน เรื่องของรถ เรื่องของเบี้ยเลี้ยงและที่พัก ส่วนเงินค่าใช้จ่ายประจำตัว เจ้าหน้าที่เขาสะสมเดือนละ สองถึงสามร้อย บาทตลอด สิบสอง เดือนเพื่อนำเงินมา ท่องเที่ยวในช่วงที่สำนักวิชาการจัดให้ โอเคอ่าเจอ ปนัดดานะครับ เจ้าหน้าที่ของเราก็เดินไปเดินมานะฮะ อยู่บริเวณนี้เดี๋ยวผมกำลังจะไปหมู่บ้าน ปากใต้ นักศึกษาจาก ภาคใต้มาเยี่ยมชมตลอด